สิบห้า
สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อ
สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาอยู่กับพวกเราสองคนอีกแล้วเนาะกับช่องน้องแฟดบอมยูเด้อ
สิบเจ็ด
มื้อนี้เฮาก็สิมานับจีนายเนาะหลังจากที่เอามาเนาะทุกคน
แปด
เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิได้จักกี่ตัวเนาะ
เก้า
เบิ่งอีแม่ก็นับนี่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนี่ย
สี่
อันเอ็ดสองสามโมเมนต์เอ็ดสองสามตัวเอ็ดสองสามคู่เนาะ
เก้าห้า เก้าหก
เพิ่นจับมาเป็นคู่แบบนี้เนาะ
เก้าเจ็ด เก้าแปด
เอาคือว่าตายหมดว่ะบ่ได้จักตัว
ตายแท้เสนะ
เออเออ
เก้า
มันนี่
เอาเซนั้น
เก้า
จักตัว
มาตาย
สามสิบ
ได้ได้หกสิบตัวแล้วหกสิบสองตัวละ
สามสิบเอ็ด สามสิบสอง
หกสิบสี่ตัว
สาม
อ๋อถูกไหม
สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก ร้อยกับอัน
ไอ้แล้วก็
ห้าตัวนี่
ร้อยกับห้าตัว
ร้อยกับห้าตัวก็
หากับอีบอมนะ
อืม
ขาด
บอมตัวคาดเครื่องขึ้นอยู่ซื่อบอม
อัน สองเจ็ด
อยู่เหนือนี่แหละ
เห็นไหม
บ่แม่นไหมสองเจ็ดสิบสี่ร้อยสิบห้าตัว
ร้อยสิบห้าตัว
เจ็ดสิบคู่เด้
น้อง
ไม่ได้มาเจ็ดสิบคู่อ่ะ
เจ็ดสิบคู่เออเจ็ด
เจ็ดสิบคู่กับร้อย
บ่แม่น
ร้อยสิบสี่
สิบสี่ตัว
อืม
ร้อยกับสิบสี่ตัว เจ็ดสิบคู่ เจ็ด
อ่าเรื่องตัวนี้เป็นนี่นะ
เจ็ดสิบคู่เนาะบัดนี้อันนี้ของไอพีเนาะอันนี้ของน้องบอมน้องยูเนาะทุกคนนี่คือของน้องบอมน้องยู
ของไอพีนี่ก็น้องบอมแบบขุด
ร้อยกับสี่
ของ
ให้สองตัว
ตัว
นี่ได้ ร้อยกับสี่ตัว
ร้อยสี่สิบสนบ่เจ็ด
อืม
ร้อยสี่สิบห้าอ่ะสี่สิบห้ากับตัวนี้
ร้อย
สู้เอาเบิ้งไหม
เออบอมเจ็ดสิบนะบอมก็ร้อยสี่สิบ
เจ็ดสิบคู่
ร้อยสี่สิบพอเด้อแม่ ร้อยสี่สิบจับเนาะ
ร้อยสี่สิบห้า
อืม
สี่ตัวนี้เลย
ร้อยสี่สิบห้าร้อยร้อยสิบสี่
อันนี้จะเป็นของพี่ชายนะคะ ของน้องบอมน้องอยู่ได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าตัว
สาม
นับของพี่ชายแม่จะนับไปเป็นครูแบบนี้
โอ้ได้ไรเติมเนาะอันทำมาในตอนทำอิฐคือสิพอกินแล้วเนาะ
อืม
บ่เมื่อยปานนี้ดอก
เขาอ่า ทุกคนอาจจะได้ดูน้องอยู่นะคะ
เราไปตอนหกโมง
ตอนที่น้องอยู่ไปตอนตอนแรกๆน้องอยู่ไม่ได้ขุดนะคะ
แปด เก้า
น้องอยู่หาให้เพิ่นหาขวยให้เพิ่นแล้วเขาก็ให้เพิ่นขุด เพิ่นก็ยัดใส่กระตุกเพิ่นเลย
สิบ เอ็ด
<laughs>
สิบ
เป็น
บอกว่าแหกมานให้น้องอยู่เด้อเออเออยัดใส่ตุกกระปึ๊บอ้าวเลี้ยวเบื้องหน้าแล้วก็เป็นเด้อ
สอง สาม
อัน ตีมันข้างคือสิได้กินหลายเด้
สิบสี่ สิบห้า
เบิ่งอันเฮาไปตอนหกโมงหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามโอ้แปดชั่วโมงเฮาไป
สิบหก สิบเจ็ด
โอ้แปดชั่วโมง มันบ่ได้หลายกันตาย
แปด
เฮามาเอาไปตอนหก
งึด
สิบเก้า
โมงเฮามาตอนหนึ่งโมงเนาะ
เก้า
ได้หลายวะละของเฮามันตายแล้วมันนี่กันลงของไอพีไอ้ฟูฟูขึ้นแต่ว่าคุณเจ้าได้หลาย
ห้องไอพีได้จักตูกับแม่
ไอ ไอละห้าสิบสอง
ได้ห้าสิบสี่ห้าสิบสอง
ไอพี
สองหกคู่
ไอพีได้สหกคูห้าสิบสองน้องอยู่โอ้ขนาดว่าเฮาเสิร์ชตื้มเสิร์ชน้ำเศร้าได้ๆหั่นน่ะส่วนเพิ่นดีได้หั่นน่ะเฮาก็บอกญาติส่วนกันอีกได้นะ
ห้าสิบได้ห้าสิบสองของ สองคนเฮาแม่นร้อยเท่าไหร่ก็
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้า
นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามา
พอดีไป
ทำอาหารกินนะคะ ดูค่ะทุกคนโอ้ยเยอะมากเลยค่ะนี่เนี่ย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 ได้เยอะมาก
รอดูนะคะว่าเราจะทำอะไรกินไหมอีอันเฮ็ดไรอย่างเนาะเพราะว่ามันได้ไล่ปานนี้คุณได้เอาไว้กินได้บ่ครัวแล้วไปไว้ตู้เย็นได้บ่
แมน ไหน
แม่แม่สิเอ็ดจืนได้บ่
หรือเอ็ดตึกเอ็ดเอ้ย
เออเฮ็ดออก
ก็
เนาะ
ไล่ๆก็แม่
แมน
แม่แรงนี่กิน
ได้บักกะลายเลย
กินบ่หมดเอาไปไว้เครื่องนึงแด่
คุณได้ <laughs> ไปกินลายมือ
ได้ก็ มื้อหน้าบ่ได้ไปแล้วก็มื้ออาทิตย์
เดี๋ยวมาเจอกันอีกเนาะทุกคนว่าเราสิเฮ็ดหยังกินเนาะ
ทุกคนหลังจากที่เฮา
ตอน
ซ้อมหลายเติบเนาะซ้อมโดนเฮ็ดโดนว่าซ้อมหลายชั่วโมงเนาะกว่าจะแล้วเนาะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะกว่าจะแล้ว
อืม
<laughs> ได้เยอะก็มาซ่อมขี้ออกอู้บ่แม่นง่ายเนาะ
ได้หลายได้ ไปคูดมาเมื่อยยังมาซ่อมขี้เมื่อยอีกเนาะนี่
เนี่ย ซ้อมขี้เขาจะเอ็ดแบบนี้เนาะ
เขาจะซ่อมแบบนี้เนาะ
หยิบคอมันออกก็หยิบอยู่บนนี้มันออกเนาะขี้ขี้มัน
แบบนี้
นี่เขาก็สิเอามาเฮ็ดกินเนาะมาเบิ่งกันนะว่าเขาสิเฮ็ดหยังกินแดสำหรับ อ่า ตอนแรกตอนแรกเขาว่าได้ได้เกือบได้เขาสองร้อยนะผมเนาะ
แม่น
แล้วนับไปนับมาได้หนึ่งร้อยสามสิบหกตัว
<laughs> นี่แม่อำนับผิดเนาะ
ไปเอานับผิดนับมาอีกนับหอบที่สองเลยหนึ่งร้อยสามสิบหกตัวแล้วเนาะสามคนไปสามคนไปเซาะโอ้คันเพิ่นไปขุดนี่อย่าจมเพิ่นเด้อว่า อ่า
เพิ่นมาค่ายเพลงดิเอ
ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งต่ออันห้าสิบพันหกสิบพันจมเพิ่นเด้อ <laughs> ขนาดทำไปสามคนนี่ยังบ่ได้ฮอดฟูละสาววันจำนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาเอ็ดกินกันเนาะว่าเราสิเฮ็ดหยังกินแด่
โอ้ทุกคน
นี่เนาะ เราจะมาตำเครื่องการเฮ็ดเอ้อของเราเนาะเราจะมาเฮ็ดเอ้อจี้โปมนะคะ
ตอนนี้ก็คือ แม่นอันนี้คือหมักเพชรเนาะ
นี่เราจะแบ่งครึ่งหนึงไว้ไว้เอ็ดเอ้อ
อันนี้เครื่องหนึ่งแล้วก็อยู่นี่เครื่องหนึ่งเนาะนี่
เอ็ดเอ้อ
อยู่นี่เครื่องหนึ่งอันนี้จะเอ็ดครัวแล้วก็อยู่หมอจะเอ็ดอ้อ
อันนี้ อันนี้จะมีมะเขือแล้วเนาะมีมะเขือแล้วก็อันนี้เราจะซอยหัวผักบัวใส่หัวผักบัวแดงเด้อ เกลือใส่น้อยนึง อ่าน้อยก่อนพอ อืม กินได้เพิ่นว่าเองเออเอง นี่ก็จะเป็นผงชูรสนะคะ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่เยอะๆเต็มปุกโลด
เอาแกนมะเขือดีดสตากล้องก่อนเนาะ
<laughs> นี่นะทุกคนตอนนี้น้องอยู่ก็กำลังจะเอาตักเอาเครื่องปรุงไปใส่
ตามแล้วแล้วเราก็จะเอาไปใส่หม้อ
หม้อ
ไม่มีใครเห็นใช่ไหม
<laughs>
ชะลอตรงประเดี๋ยวชะลอตรงประเดี๋ยวมา อันนี้จะเป็นอ่ะ อ่า อันเดียวก็เขาเรียกเออข้าวเบื่อข้าวเบื่อให้เขาตำเลยเนาะเขาจะเอาข้าวเบื่อใส่
ข้าวเบื่อ
อันนี้ก็จะเป็นปลาร้านะคะทุกคน ใส่ไปเยอะๆนะ
อย่าใส่ร้ายเค็มก็
บ่เป็นอย่างดอกเขาใส่เกลือน้อย
เออลองเบิ่งมันเค็มน่ะ ปลาแดกฟังคำว่าปลาแดก
ปลาแดกบ่ได้ก็ส่งควรปลาแดกเอาเนาะแดกเอา <laughs> คันว่าปลาเค็มมันก็ปลาเค็มเลยปลาแดกมันว่าสิ
ปลา
ฟัง
บางปลาเอิ้นว่าปลาร้าปลาละ ปลาภาษาไทยปลาละภาษาลาวพัดปลาแดกเนาะให้งงไปกันใหญ่เลย
นี่เขาก็จะเอามาคั่วตัวเป็นๆมันมีไข่โคตรเยอะเลยทุกคนน้ำนี่นะโอ้ มันจะตัวไข่เต็มท้อง ตามดีแม่นซับเอาหัวกับห้างออกจากกันไหมอ๋อ
ไข่ลุ
น้ำลายย้อยอยู่เลยไข่มันลุ
น้ำลายย้อยแท้สิเป็นวินตาย <laughs> น้ำลายย้อยมาเกียงมืดแล้วอ่ะ
จากที่อยู่เหือนมันที่บอก
คือบ่เห็นล่ะ
อยู่เหือนเนี่ยเป่าเขาเป่าเขา
มาเกียงซวยเฮาได้เนาะ
เกือบพากันตาย
<laughs> จนสิตาย ก็พากันตายอยู่ป่าเนาะเพราะว่าพากันเจ็บหัวปวดหาก
เราไปเจอมักเกียงป่าเนาะทีนี้จะมีมักเกียงป่าแต่มือมักเกียงป่านี่ไม่ได้กินซ้ำ
มีมาเกียงป่าแล้วเฮ็ดให้เฮาแบบ อืม แบบจึงหน้าซื่นตามัวขึ้นมาแบบมันลายตาทุกคนอยู่โฮมต้นไม้อะเนาะ
มันฮ้อนแหงโพด
แม่นมันฮ้อนแฮงนี่ตอนสิบเอ็ด สิบสองโมงละเฮาอยู่โฮมโฮมก้นต้นไม้แล้วบัดนี้มันมีเงาดำกับเงา เขาเงาดำกับเงาแจ้ง แล้วงงนะบัดนี้ งงน้ำซอกตา พี่จนซอกกันควยจีนายอยู่สิตาย คิดทับอิดเป็นแต่น้องบอมคิดว่าน้องบอมเป็นผู้เดียวเนาะอยากพาเพิ่นเหมือแหละว่าบ้านอันเพิ่นมามามานั่งพักผ่อนเพิ่นก็ว่าสู้กับเป็ดว่าเจ็บหัว <laughs> น้องอยู่ก็ต้องมาเป็นน้องบอมก็ต้องมาเป็นอ้าวเป็นหมดทุกคนเลยบัดนี้
อันนี้จะเป็น น้ำ
อันนี้จะเป็นข้าวเบื่อ สมัครกินตัวเอง
โอ้คงสิแซ่บ
กินแรงมากเลย <laughs> กินหมกเผ็ด
กินหมกเผ็ดแห้งขนาด
กินหมกเผ็ดหมกเผ็ดไฟไหม้เนี่ย
เสืออีกก่อน
เสื้อนะอีกหน่อยหนึ่งอ๋อสีมันก็จะงามๆ คือแบบตัวนี้กำลังแบบอันเคยเห็นบ่เวลาน้ำขึ้นแล้วตัวจีรอมาเป็นกลุ่มพะนะ ป้า ซื้อน้ำลายให้ลายมาปานแจงเลย
ชอบเองนะนี่ทุกคนแม่ได้ตัวเจียนี่ แม่ห้างเมื่อกี้เนาะห้างมองห้างมองอยู่อันอยู่อันเดียวเกาะอยู่เหือนทางไดเจีย
เพื่อน
นี่นี่อู้เลือดออกละ แม่ค้าละตายละ
ค้างคาว
ค้างคาวนะคะไม่ใช่เจียมันเป็นค้างคาว <laughs> นี่เนาะทุกคนน้องยูก็จะเอาตัวจีนายมาคั่วนะคะตอนนี้เอามาต้มก่อนเนาะ
ขอขอขอ
ต้มให้มันสุกๆก่อนพอให้มันกรอบเนาะ ตอนนี้เราก็สิตำหัวกระเทียม เพื่อจะเอาใส่นี่เนาะเมื่อกี้นี้เราต้มใส่น้ำไปแล้วแล้วบัดนี้เราจะมา คั่วบัดนี้ อันนี้ก็สิคั่ว มีหัวซีไข่แล้วก็กระเทียมเนาะ
น้อยโพด
เออบัดนั้นกินซื้ออีกค่ะ เอาอันนี้ใส่เลยนะคะทุกคน จีนายใส่ขี้ปู
เอาไว้บัตรที่ห้องบัตรที่ห้อง เอาไว้
ในที่สุดก็เสร็จนะคะคั่วแมงจีนาย คั่วแมงจีนายแบบบานๆเนาะ สมุนไพรหลายที่สุดเลย
เห็นไหม
งวมเอ้ยงวมเลย งวมมาดิเดี๋ยวเราไปเจอกันกินข้าวอยู่หึงเนาะทุกคนมาเด้อกินข้าวนำพวกเราเนาะ ว้าวทุกคน มาเด้อมากินข้าวเลกนำกันเนาะมื้อนี้อาจจะกินข้าวค่ำไปหน่อยนึงเนาะ อืม หลังจากที่กินข้าวแล้วเราก็จะขึ้นไปขีดยางต่อเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มแปดโมง อันนี้ก็แม่นเอาะจีนายเนาะอันนี้ก็แม่นครัวจีนายนี่ แล้วก็อันนี้เป็นนอไลนี่ก็คือปลาแห้งแจ่วแจ่วอ่ากะปิ อืม เดี๋ยวเราก็สิมากินข้าวนำกันเนาะ ซีมึงดูซีมึงดูไอพี่ครัว
ว่าไงวะ
เออ
เออ
อืม
ยอดเนี่ย
คนไหน
ชื่อมึงไงเอง
คนไหน
จ้ะ
บ่มีเพิ่นเด้อยองเจ้าเด้ <laughs> ยองเจ้าเด้แม่เว้ย
สุดยอด
<laughs> ยองเด้แม่ เอาซีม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 แล้วยองแล้วเด้
อืมป้ามันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนตัวกัน
เอาเว้ย
อืมครับ
นอนนอนนอน
โอ้ย
ตัวที่ไหนอ่ะแซ่
นอนแล้วอ่ะ
มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกันเนาะ
แซ่บแซ่บ
เป็นปีเป็นปีแรกที่ได้กินตัวแมงจีนายเนาะ
อืม
โอ้ตัวเยอะเห็ดมัน
เอาเจ้าฟางมาเส้น
อันนี้ตัวบักเยอะขนาดอันนี้ตัวตัวผู้ แบบ
บุพ่อจะกินข้าวสวยๆอยู่
มันเป็นเรื่องโคตรไม่น่าจริงว่าไม่ เรื่องโคตร
นะครับเรื่องความละ
<laughs> กินข้าวอยู่คนอิ่มจะเรียกเป็นอ่ะ
รู้สึกจะเป็น แดงเริ่มขึ้นหรอ
ไม่ได้ไปห้องมอง
มืออื่นมือ มือมือกิน
ฮะ
นะ
เพื่อ
เขาเจ็ดแปดเก้าสิบสิบโมง
อืม
เพื่อว่าวันที่สี่ที่ห้า
สิบโมงพอดีมามันเถอะว่า
วันที่ห้าคนตกอีก
มันก็
แต่ว่าต้องกินข้าวสวยตอนสิบสองโมง มันต้องไม่อยากเขาอะไรสิบสองโมง
เออเรากินข้าวตอนหนึ่งโมงห้าโมงไม่ได้ยากเด้อ
เหมือน
รู้ว่ากลับมาจริงๆว่าเขา
กินข้าวตอนสิบสองโมง ห้าโมงก็เติมแต่งกินกินข้าว ของห้องท้อง
เอา เอาข้าวเช้ากับข้าวอันช่วยให้เป็นอันพิธีเดียวซะตอนสองหมดเดียว
อ้าว
ไม่เขา
ไปนะ ผมอยากเอา บ้านไป
ไม่กินข้าวช่องข้าว กินข้าวสิบโมง สามโมงกินข้าวไป
คนนั่นอย่าง
นี่คือนั่นเลย
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวแล้วแล้วเนาะหลังจากกินข้าวแล้วทุกคนก็ไปพักเนาะเพราะว่าไปขุดตัวจีโปมหรือจีนายเมื่อยเมื่อยหลายเนาะไปนอนเมื่อสภาพเลยกลางคืน
แม่น นอน นอนปาตาย นอนหลับก็ยังว่าเมื่อยแห้งเนาะเพราะว่าฝันไปขุดหาเขาอีก
ฝันว่าไปขุดหาจีนายอีกเนาะโอ้อยู่ในความฝันก็ได้
แบบ เมื่อยในฝัน เมื่อยตัวจริงยังบ่พอยังไปเมื่อยในฝันอีก
โอเคคลิปนี้เราก็จะลาทุกคนไปก่อนเนาะสำหรับการเฮ็ดอาหารกินในค่ำคืนนี้เนาะแล้วเราก็เอ็ดเอาะแล้วกับครัวเนาะทุกคน
แม่น
เดี๋ยวคลิปนี้ถ้าใครมาก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย